สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ 10 มกราคม 2565 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ ตัวนี้คูโบต้า L5018 นะ อุปกรณ์นะคะ มีผานยกร่องใหม่จาก LCS ค่ะ ขึ้นรถขนส่งกันเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหน้ามีเบรกถ่วงหน้าให้นะคะ เตรียมจะส่งกันนะคะปลายทางที่ศรีราชาเมืองชลบุรีค่ะ คุณพี่ศศิประภานะคะ ไว้วางใจโอนจองสั่งซื้อสินค้าเอาไว้คันนี้โอนจองออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองชลบุรีมากๆค่ะปลายทางที่ศรีราชาเมืองชลบุรีวันพรุ่งนี้ รอรับพี่ช้างส้มคันงามได้เลยนะคะท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ